สงกรานต์ เคลื่อนไหวกลางไอจีแอฟ ทักษอร หลังเห็นคลิปล่าสุด เรียกได้ว่าชัดเจนและตรงประเด็นสุดๆ ที่ล่าสุดนนกุลชานนท์เคลียร์ความสัมพันธ์กับแอฟ ทักษอร โดยเผยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ก็คุยกันอยู่ จริงๆหลังจากซีรีส์ถ่ายจบก็คุยตามประสาพี่น้องไปเรื่อยๆ แต่พอยิ่งคุยกับพี่เขายิ่งชอบพี่เขามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าบอกว่าเซนส์ความสัมพันธ์พี่น้องพัฒนาขึ้น ชัดขึ้นก็ก่อนงานคุณพ่อพี่แอฟไม่นานยอมรับว่าเป็นคนจีบพี่เขาก่อน ก็มีหวั่นๆนิดหน่อย แต่เราก็พยายามในแบบของเรา จริงๆเราอาจกลัวแห้วบ้าง สุดท้ายให้ความจริงใจเต็มร้อย สำหรับแอฟ ทักษอร ในมุมของนนกุลนั้น เจ้าตัวบอกว่าเขา take care คนอื่นดีมากๆ ใส่ใจทุกรายละเอียดของทุกคน ประทับใจในตัวพี่เขาตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ก็ยังประทับใจความรักค่อยๆเริ่ม ค่อยๆชัดมากขึ้น ตอนผมป่วย พี่เขาก็ส่งของมาเยี่ยม เรารู้สึกประทับใจ จากนั้นค่อยๆชวนคุย ขอบคุณทุกคนมากที่คอยเชียร์ และสนับสนุนมากมาย เราเป็นคนธรรมดาทั้งคู่ ดีใจที่อย่างน้อย ความชอบพอของเราทำให้ทุกคนยิ้มได้ เรื่องมุมมองรักต่างวัย ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอะไร ไม่ว่าวัยไหน เพศไหนก็แล้วแต่ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติเข้าใจกันก็โอเค ตอนนี้พูดได้เต็มปากว่าคุยกับพี่เขาอยู่ เป็นคนเดียวที่คุยด้วยอยู่ เราทั้งสองคนยังไม่ใช้คำว่าแฟน บังเอิญว่าผมกับพี่เขาให้ความสำคัญกับคำนี้มากๆ ไม่ต้องห่วง ถ้าวันไหนเลือกใช้คำว่าแฟน ระยะเวลาจากคำว่าแฟนไปถึงคำว่าภรรยา ติดจรวดแน่นอน เราโตกันทั้งคู่แล้ว ผมเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ใช้เวลานานขนาดนั้น เพราะเดี๋ยวพี่เขาไม่รอผมต่อมาเมื่อเข้าไปส่อง ไอ จี คุณแอฟ ทักษอร แม้ว่าจะยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวใดๆ แต่โพสต์ล่าสุดสดใสมาก และโพสต์ล่าสุดที่แม่แอฟโพสต์คลิปน้องปีใหม่ ระบุว่า หนึ่ง เดือนแล้ว หนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ก็เข้ามากดไลค์ใน ไอ จี ด้วย เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน ถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้วนั่นเอง โดยในคลิปน้องปีใหม่พูดว่าคิดถึงคุณตาค่ะ